โยมไปวิเวกเนี่ยโยมจะได้ของแถมพวกนี้มาตามป่าเขา เช้ามาเนี่ยก็ต้องดูเห็บตามซอกหู ตามซอกนิ้ว นิ้วเท้านิ้วมืออะไรเนี่ยมันจะมาอยู่นะ ตามจักแร้ นะเดี๋ยวเราจะมีเพื่อนมาด้วย เห็บอาตมาก็เคยโดนแล้วมันฝังฝังเข้าไปแล้วเนี่ยนะโยมนะ ประมาณหกเดือนนะกว่าจะหาย แผลจะตกสะเก็ดอยู่นั่นน่ะมันจะเน่าข้างใน ไม่หายง่าย ดังนั้นเวลาโยมไปวิเวกตามป่าเขาเนี่ยไม่ใช่ง่ายหรอก นะ ราคาคุยเนี่ยมันง่าย และไปไม่ใช่ไปกันเป็นร้อยป่าแตกอย่างนี้นะ ไปคนเดียว หรือยังดีก็สองคนพอไม่ต้องเยอะ แล้วไปไม่ใช่ไปแล้วไปจุกกูนั่ง กอดกันกลมเลยนะอยู่ในป่าไม่ใช่นะอ่า กลางกดก็ต้องนู้นห่างๆกันเป็นร้อยเมตรไม่ให้เห็นกันนั่นแหละ นะ บางทีสาธมิกไปด้วยกันขี้กลัวจะขอมากางกดใกล้ๆอย่างเงี้ยต้องไล่ออกไป นะ ต่างคนต่างอยู่ อืมอย่างนี้ มันก็จะได้ ได้ต่อสู้ นะ แต่เวลาเราภาวนาได้แล้วเนี่ย มันไปมันก็เท่านั้นนะโยมไปมันก็จืดละ เวลาคนไปวิเวกบ่อยๆมันก็เหมือนกับไป ไปเดินห้างแล้ว อืมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ มันมันชิน แบบหนึ่งชิน นะภาวนาไม่ได้เนี่ยแต่ชินแล้ว แบบหนึ่งก็คือ ละการปรุงแต่งได้ นะเลิกกลัวละ หมดราคาละอ่าไม่มีอะไรละนะมันก็จืดละ พอจืดแล้วก็อยู่เป็นที่ไป หรือเราหาที่สัปปายะได้แล้วนะก็อยู่เป็นที่ไป เพราะกุศลจะเจริญมากกว่า นะ จะได้ คุณห้าประการที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นะบรรลุในสิ่งที่ยังไม่บรรลุ ไม่เสื่อมจากสิ่งที่บรรลุแล้วแตกฉานช่ำชองในสิ่งที่บรรลุแล้ว อาพาธน้อย แล้วก็มีมิตรมากนะ อืม ดังนั้นการวิเวกก็ไม่ได้ เหมาะสำหรับทุกคนหรอกที่จะไปตามป่าตามเขาให้วิเวกในจิตเนี่ยดีที่สุด เพราะเวลาโยมอยู่ตามบ้านเนี่ยมันก็หาความวิเวกไม่ได้ใช่ไหม ในบ้านในเรือนของเราเนี่ยในกรุงเทพเสียงรถเสียงลาเสียงเครื่องบินอะไรต่างๆนะ มีกิจนั่นโน่นนี่แต่ก็ให้วิเวก กายไม่ออกแต่จิตออก นะ พระพุทธเจ้ามีกายออกจิตไม่ออก ไปป่าเขาแต่ก็ฟุ้งซ่าน มีเพื่อนสอง อยู่ในท้องถ้ำชะเง้มผาป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางแต่ก็ฟุ้ง นะ มีเพื่อนสองมีอันเตวาสิกตลอดอืมมีอาจารย์ตลอดนะไม่ได้ เราอยู่ในบ้านในเมืองเนี่ย เราก็อยู่กับอานาปานสติ อยู่กับกายคตาสติ อยู่กับลมหายใจเหมือนกันโยมไม่มีความต่างกัน นะ แค่ป่าเนี่ยมันเกื้อกูล แต่มันก็เกื้อกูลสำหรับผู้ที่ได้สมาธิ ป่ารกชัดเนี่ย ผู้ที่ไม่ได้สมาธิหวังจะไปอยู่เพื่อให้ได้เนี่ยผู้เจ้าบอกจิตจักปลิวไปจิตจักจมลง ต้องได้สมาธิก่อน แต่ป่าทั่วไปไม่เป็นไร ป่าทั่วไปเกื้อกูล วิเวกหลีกเล้นดี นะ แต่เหตุปัจจัยที่ไม่เกื้อกูลบางอย่างเนี่ยก็อย่างที่บอก นะ อันนั้นก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคต่อไป ดังนั้นเวลาเราอยู่บ้านเราเนี่ยเราก็สั่งสมสุตตะเนี่ยฟัง ฟังคำตถาคตมีซีดีมีอะไรก็ โหลดแอปพลิเคชันไปฟังได้นะหรือวิทยุเครื่อง เอ็ม พี สาม อะไรก็ว่ากันไป นะซีดีเราก็แจกอยู่ตลอดอยู่แล้วนะ หนังสืออ่านเสพครบไป นะ แล้วก็นั่งสมาธิเดินจงกรมไป หลุดพ้นได้ นะ เห็นการทำงานของขันธ์ห้าละนันทิไปรู้ลมหายใจ ทำงานบ้านก็สติอธิษฐานการงาน โสตาปัตติผลเนี่ยทำตัวเหมือนแม่วัว วัวแม่ลูกอ่อน ที่เล็มหญ้ากิน ก็ชำเลืองดูลูกน้อยฉะนั้น นะ นี่คือความเป็น ธรรมดาของโสดาบัน โสตาปัตติผล ทำงานไปด้วย ภาวนาไปได้ด้วย ใช้สติอธิษฐานการงานนะอ่านี่แหละ เราก็จะอยู่บ้านแบบเป็นอริยบุคคลได้ นะ รู้เหตุเกิดความตายเหตุดับความตาย นะมีเวลาว่างจากกิจการงานเราก็นั่งสมาธิเดินจงกรม ถ้าใครเป็นผู้ผ่านราตรีมานานมีลูกหลานเลี้ยงแล้วก็ หลังอาหารก็เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิ ไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรีใช่ไหมอ่าว่างๆเนี่ยเดินจงกรมเลยโยม ในเมื่อมันไม่มีอะไรทำเนี่ยบังคับตัวเองให้มาเดินแล้วก็นั่ง อย่างน้อยถึงมันจะฟุ้งซ่านเราก็ได้ได้วินัยนิดหนึ่ง ได้ความเพียรที่ลากตัวเอามานั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง ใช่ไหม อันนี้คือกรณีที่ว่างกิจการงานทางโลกของเราแล้วนะ อ่า แล้วก็มาเดิน สลับ เดินเมื่อยไปนั่งนั่งเมื่อยไปเดิน ไม่ต้องไปทรมานกายอะไรทรมานใจ อย่าให้ใจไหลไปกับอารมณ์ไปผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ทรมานตัวนี้ ไม่ใช่ไปทรมานกาย อ่า ดังนั้นจะทรมานทรมานให้ถูกตัว ฆ่ากิเลสฆ่าให้ถูกตัวหน่อย นะอ่า เดี๋ยวกิเลสมันไม่หมด นะนี่ ละอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ สังโยชน์ที่สร้างการเกิด จิตมันไปรู้ความคิดความนึกเรื่อยๆนี่มันสร้างการเกิดเห็นไหม นามธรรมในใจของเราเนี่ยอยู่นิ่งๆเฉยๆนั่งหรือว่านั่งสักพักหนึ่งปุ๊บคิดอีกแล้ว เกิดแล้วเห็นไหม แต่นามธรรมมันเป็นของละเอียดบางนิดเดียว ทุกคนนั่งอยู่นี่ก็มีเกิดปรากฏหมดเกิดคิดโน่นคิดนี่คิดเห็นไหม มีการมาการไปจิตมีการเคลื่อนตลอดเวลา ทิ้งอารมณ์ความคิดไปซะรู้ลมหายใจเข้าไว้ ทุกคนมีลมหายใจมีอุปกรณ์ในการปฏิบัติภาวนาอยู่กับตัวพร้อมแล้ว ไม่ต้องกังวลเลยรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกแค่นี้จบแล้ว ทำอย่างนี้จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต อริยบุคคลได้แน่นอนไม่อรหันต์ก็อนาคามีผู้เจ้าตรัสไปแล้ว อานิสงส์สองอย่างที่เราพึงได้ อานาปานสติสมาธิ นะ